ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่สิบ คนที่มาตามหัวหน้าหมู่บ้านก็ติดตามหัวหน้าหมู่บ้านออกไปด้วยกัน เป็นหมู่บ้านด้านล่างแน่นอน ที่ก่อเรื่องกั้นทางน้ำของพวกเราไว้ บรรยากาศครื้นเครงก่อนหน้านี้ เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันที ฮูหยินผู้เฒ่าไม่อาจนั่งเฉย บอกว่าคนจากหมู่บ้านด้านล่างโหดร้ายเกินไปแล้ว ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ต้องอาศัยน้ำมาทำสวนทำไร่ พวกเขาจะมาขวางทางน้ำได้อย่างไร แล้วหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปจากแม่น้ำจะมีน้ำใช้หรือ พวกเขาทำอย่างนี้ชั่วร้ายนัก ขอให้พวกเขาโดนสาปแช่ง อีกหนึ่งเดือนก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว แต่กลับไม่มีน้ำ แล้วชีวิตชาวไร่ชาวนาอย่างพวกเราจะอยู่กันอย่างไร พวกเราจะต้องลุกขึ้นมาสู้ จะสู้อย่างไร ปีนี้เมืองหนานหลิงแห้งแล้ง หลายพื้นที่เริ่มขาดแคลนน้ำแล้ว ข้าได้ยินมาว่าทางเหนือก็เริ่มอดอยาก ผู้เฒ่าหลิวถอนหายใจ แม่น้ำฉิงตอนนี้ถึงจะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านของพวกเรา แต่ระดับน้ำก็ลดลงมาก แทบจะแห้งขอด ข้าเกรงว่าพวกเราจะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่แน่นอน หลิวอี้เชิงนั่งฟังท่านปู่และท่านย่าของนางถกเถียงกัน นางเองรู้สึกหนักใจไม่แพ้พวกเขา ชาวนาชาวไร่ต้องพึ่งน้ำฝนจากฟ้ามาไว้กินไว้ใช้ ถ้าฟ้าไม่ประทานน้ำฝนมาให้พวกเรา ไม่ต้องพูดถึงว่าไร่นาจะเสียหายไม่อาจเก็บเกี่ยวได้แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจะต้องลำบากมากด้วย ตอนนี้สองหมู่บ้านเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะเรื่องน้ำ ถ้าฝนยังไม่ตกลงมา ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกบ้าง หลิวอี้เชิงไม่ได้สงสารว่ามนุษย์อื่นจะลำเค็ญแค่ไหน นางห่วงก็แต่ท่านปู่ท่านย่า และบิดามารดาของนาง ถึงแม้ว่านางจะมีบ่อน้ำพุของตนเอง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ นางจะแก้ไขได้อย่างไร ไม่ ข้าจะต้อง ข้าจะต้องไปดูให้เห็นกับตาตนเอง ดินของพวกเราก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำฉิง ต้าหลิน เอ๋อหลิน ก็อยู่ที่นั่นด้วย ข้ากลัวว่าพวกเขาจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทะเลาะวิวาทนี้ ฮูหยินผู้เฒ่ากำลังก้าวออกไปจากบ้าน กลับมาเดี๋ยวนี้ หญิงชราอย่างเจ้าจะไปทำอะไรได้ อย่าเข้าไปติดร่างแหด้วยเลย ถ้าเกิดเจ้าบาดเจ็บ ครอบครัวของเราจะแย่ลงอีก ผู้เฒ่าหลิวรีบขวางนางเอาไว้ หัวหน้าหมู่บ้านไปที่นั่นแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็น่าจะรอฟังผลก่อน ต้าหลินและเอ๋อหลินก็โตแล้ว พวกเขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ถ้าเจ้ายังกังวล ข้าจะเป็นคนไปดูให้เอง คราวนี้ฮูหยินผู้เฒ่า กลับมีสีหน้าทึ่งทื่อ มองตามหลังของตาเฒ่า เห็นเขากำลังเดินไปถึงประตู ก็คิดว่าตาเฒ่าเพิ่งรอดพ้นมาจากประตูนรกเมื่อวานนี้ แล้วนางแล้วนางยังจะปล่อยให้เขาไปง่ายๆอย่างนี้หรือ นางกลายเป็นคนโง่งมไปแล้ว โชคดี ผู้เฒ่าหลิวไม่ทันจะย่างเท้าพ้นธรณีประตู บุตรชายทั้งสองคนของเขาก็กลับมาถึงบ้านเสียก่อน สีหน้าของพวกเขาไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ เป็นอย่างไรบ้าง ชาวบ้านจากหมู่บ้านด้านล่างยังปฏิเสธที่จะเปิดทางน้ำให้พวกเราอีกหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าส่งเสียงเรียกบุตรชายของนางแล้ว ก็สอดสายสายตามองพวกเขาสองพี่น้องไปทั่วร่าง ดูว่ามีบาดแผลหรือไม่ เมื่อนางไม่พบบาดแผลบนเนื้อตัวของพวกเขา ก็รู้สึกโล่งใจ หลิวเอ๋อหลินนั่งลงจิบน้ำจากบ่อน้ำ จากนั้นก็เปล่งเสียงไม่สบอารมณ์ คนสารเลวพวกนั้นไม่ยอมเปิดทางน้ำให้พวกเรา ตอนนี้แหล่งน้ำของพวกเราหยุดไหลแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านไปเจรจากับพวกเขาแต่ไม่สำเร็จ ถึงหัวหน้าหมู่บ้านจะไปปรากฏตัวที่นั่น ก็ไม่อาจห้ามชาวบ้านทั้งสองฝั่งได้ อีกทั้งยังปล่อยให้ชาวบ้านจากหมู่บ้านด้านล่างเอาเปรียบพวกเราอีกต่างหาก คนพวกนั้นทำให้ข้าโมโหนัก ข้าจะเอามีดไปสับพวกเขาเป็นชิ้นๆ เจ้าว่าอะไรนะ หลิวต้าหลินเหลือบมองน้องชายของตนเอง แล้วหันไปปลอบมารดา หัวหน้าหมู่บ้านกำลังหาทาง ถ้าเขายังไม่สามารถแก้ปัญหา พวกเราก็ค่อยไปร้องเรียนเรื่องนี้กับทางการ มีหลายหมู่บ้านร่วมใช้น้ำจากแม่น้ำฉิงมานาน ตอนนี้ชาวบ้านจากหมู่บ้านด้านล่างทำการไม่มีเหตุผลเช่นนี้ ต้องการให้ชาวบ้านในหมู่บ้านอื่นต้องอดตาย เมื่อพวกเราไปร้องเรียน ข้าคิดว่าจะต้องมีทางออก นั่นหมายความว่าสถานการณ์อาจแย่ลงกว่านี้ ต่อให้พวกเขาไปร้องเรียนกับที่ว่าการ พวกเขายังต้องรอคอยเจ้าหน้าที่ทำการทำตามขั้นตอน อย่างน้อยต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน แต่ไร่นาพืชสวนไม่อาจรอได้ หลิวอี้เชิงกำลังฟังผู้ใหญ่คุยกัน ในใจก็กังวล ความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้น คิดว่าไม่ง่ายที่จะจัดการเรื่องนี้ ตกกลางดึก ขณะสมาชิกตระกูลหลิวกำลังนอนหลับ อยู่ๆเกิดเสียงกรีดร้องดังมาจากสวนหย่อมหน้าบ้าน ท่ามกลางความเงียบสงัด บรรยากาศมืดมิดก็สว่างขึ้นมา เทียนหลายเล่มถูกจุดสว่าง สมาชิกทุกคนในบ้านตื่นขึ้นมาแล้ว เป็นเสียงร้องของตู้เจียนนี่ น่าจะเกิดเรื่องแล้ว จะต้องเป็นเจ้าเอ๋อหลินไปก่อเรื่องแน่ๆเลย หลิวต้าหลินไม่ได้สวมเสื้อคลุม แต่สวมรองเท้าเร่งรีบออกไป พวกเจ้าอยู่ในห้องนะ ไม่ต้องออกมา ความมืดภายในห้องยังสามารถมองเห็นใบหน้าซีดขาวของเฉินซิ่วหลาน นางกำลังปลอบบุตรสาวตัวน้อยให้นอนหลับ แล้วตัดสินใจเดินตามสามีออกไป จึงเหลือเด็กสองคนอยู่ในห้อง ปากน้อยๆในความมืดหุบลง เหลือบมองพี่ชายของนาง พวกเขาไม่ได้มีสีหน้าตกตะลึงแต่อย่างไร ดวงหน้ากลมเล็กหันไปทางหน้าต่าง ที่มีแสงสว่างลอดเข้ามา ในตากรอกไปมาอยู่ครู่หนึ่งแล้ว ก็ตัดสินใจหย่อนตัวช้าๆลงจากเตียง ตอนนี้สวนหย่อมหน้าบ้านเต็มไปด้วยผู้คน สว่างไสวไปด้วยคบไฟมากมาย มีเพื่อนบ้านใกล้เคียง ถือคบไฟมาเกาะรั้วยืนดูเหตุการณ์เช่นกัน ร่างสูงใหญ่ของผู้ใหญ่หลายคน ต่างล้อมดูกันเป็นวงกลม เหลือช่องเพียงเล็กน้อยให้หลิวอี้เฉิงเบียดเข้าไปดู ท่านอาสะใภ้ตู้เจียน กำลังร้องห่มร้องไห้ ซบอยู่บนร่างของคนคนหนึ่ง คนผู้นั้นนอนนิ่งไม่ไหวติง ดวงตาสองข้างปิดสนิท พื้นข้างกันนั้นเต็มไปด้วยเลือด คนคนนั้นก็คือท่านอารองของนางนั่นเอง หลิวเอ๋อหลิน ตู้เจียนสงบสติอารมณ์ก่อน หมอกำลังมาแล้ว เขาไม่เป็นอะไรมากหรอก เฉินซิ่วหลานปลอบ นางน้ำตาไหล โอบประคองตู้เจียนที่กำลังร้องไห้จนตัวโยน เฉินซิ่วหลานดูท่าทางไม่อาจทำอะไรได้อีก นอกจากปลุกปลอบเท่านั้น คนยังไม่ตาย เจ้าจะร้องไปทำไม ฮูหยินผู้เฒ่าเดินออกมา สองมือประคองกะละมังใส่น้ำมาด้วย ตวาดตู้เจียนด้วยในตาแดงกล่ำ พวกเจ้าช่วยกันประคองเขาเข้ามานอนบนแคร่ก่อน ทำความสะอาดร่างกายให้เขา อย่านั่งร้องไห้แล้วรอให้หมอมาเท่านั้น มิเช่นนั้น พอท่านหมอมาถึง ก็หาบาดแผลของเขาไม่เจอ คนที่กำลังล้อมดูอยู่นั้น ต่างช่วยกันยกร่างหลิวเอ๋อหลินขึ้นมาวางบนแคร่ไม้ไผ่ข้างห้องโถง หลิวอี้เฉิงได้แต่มองตามผู้ใหญ่ทั้งหลายอุ้มคนเจ็บขึ้นมา เมื่อนางเงยหน้า ก็ไม่รู้ว่าท่านปู่เดินมาจากไหน สีหน้าของท่านปู่ตอนนี้ทั้งหนักใจและโกรธขึ้น ท่านปู่ หลิวอี้เฉิงร้องเรียก ผู้เฒ่าหลิวเห็นสีหน้าของเป่าเป้ย ไม่มีรอยยิ้ม คิดว่าอายุเพียงสองขวบเท่านั้น ก็เข้าใจความสุขและความเสียและความเศร้าเสียใจแล้วหรือนี่ ผู้เฒ่าหลิวนั่งยองๆ เอานิ้วมือใหญ่เกี่ยวมือน้อยน้อยของเป่าเป้ยเอาไว้ นี่ เจ้ากลัวหรือไม่ ไม่กลัว เป่าเป้ยส่ายหน้าจริงจัง ผู้เฒ่าหลิวก็เผยยิ้ม เป่าเป้ยน่ารัก ตอนนี้บ้านของเรากำลังวุ่นวาย เจ้ากลับไปนอนในห้องก่อน ตื่นแล้วทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมในตอนเช้า ไปเถอะ หลิวอี้เฉิงส่ายหน้าอีก บอกว่า ข้า โชคดี ให้ท่านอารอง ลำคอของผู้เฒ่าหลิวรู้สึกตีบตัน ลำคอของผู้เฒ่าหลิวรู้สึกตีบตัน จมูกแสบร้อน สองแขนใหญ่รวบหลานสาวตัวขาวอวบอิ่มขึ้นมา ลูบหลังนางเบาๆ ไม่อยากให้นางเห็นดวงตาของเขาตอนนี้แดงก่ำ เป่าเป้ยของปู่ ถึงแม้ร่างเล็กจะอยู่ในอ้อมกอดของปู่ แต่นางก็ยังหันไปมองเหตุการณ์ในห้องโถง ไม่อยากคลาดสายตาไปไหน ท่านอารองมีบาดแผลที่ศีรษะ น่าจะถูกคนทำร้ายด้วยเครื่องมือทำสวน บาดแผลดูน่ากลัวมาก แต่โชคดีเขายังไม่ถึงแก่ชีวิต เลือดไหลออกมามาก จะยิ่งทำให้ท่านอารองอ่อนแรง จนถึงขั้นหมดสติได้ ที่นี่มีคนมากเกินไป นางไม่อาจเข้าไปใกล้ท่านอารอง แล้วหยอดน้ำจากบ่อน้ำพุให้เขากิน เหมือนอย่างที่นางเคยทำกับท่านปู่